ฮัลโหลค่ะพี่
เมย์
จ้ะพี่
พี่เต้ยนะพรุ่งนี้ลางานได้เปล่า
พรุ่งนี้ลางานได้พี่
ได้ใช่ปะ
จ้ะพี่
โอเคโอเคงั้นลางานไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เต้ยไปรับพี่เต้ยจะพามาหาใครบางคน
จริงไหมอ่ะพี่
จริงๆพี่เต้ยจะพามาหาใครบางคน
พี่ไม่ ไม่ได้หลอกหนูใช่ไหมพี่
อ่าฮะจะหลอกทำไมล่ะบอกให้ลางานนะ
อ๋อโอเคจ้ะพี่
โอเคโอเค จ้า มันน่าจะคิดว่าเป็นแม่แน่ๆเลยอ่ะ
ก็ดูเสียงมันดิมันร้องไห้แล้วน่ะเสียงกึกกึกแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรคือถ้าเราบอกน้องตอนนี้น้องก็แป้วไปเลยอ่ะ
อืม
เราก็ต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนนะ อย่างน้อยพรุ่งนี้ดีใจถ้า คือครึ่งทางครึ่งหนึ่งของความดีใจที่ได้เจอแม่ก็ก็ดีกว่าที่จะแป้วมาตั้งแต่วันนี้เนาะ
หลังจากการนัดหมายที่เราไม่ได้บอกข้อมูลอะไรมากนัก วันนี้น้องเมย์ก็มาหาอีเต้ยที่บ้านอีจันตามนัดครับ เราก็เพิ่งรู้ว่าหลังจากวางสาย น้องเมย์ก็ถึงขั้นแพนิคจนช็อก เพราะว่ากังวลและตื่นเต้นจากความคาดหวังและรอคอยมาตลอด ยี่สิบห้า ปี จนเพื่อนต้องเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือเลยนะครับ อีเต้ยอีจันก็หวังว่าปลายทางของความหวังวันนี้ทุกอย่างจะราบรื่นไปด้วยดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า